ในหนังสือ Master Guide สอง ได้มีการพูดถึงหนึ่งในโลก Duel World ที่ถูกเรียกขานว่าดินแดนแห่งเวทมนต์ โดยว่ากันว่าพระราชาผู้ปกครองดินแดนแห่งนี้ได้มีลูกสาวฝาแฝดสุดน่ารักสองคน เด็กสาวทั้งสองมีชะตาที่จะต้องเป็นผู้สืบทอดบัลลังก์ และตามจารีตโบราณ เด็กทั้งสองนั้นจะต้องเตรียมตัว โดยการฝึกฝนเวทมนต์เพียงลำพัง ทำให้สองพี่น้องจึงต้องแยกจากกัน ในทุกๆวันของ Pikeru นั้นคือการฝึกฝน เธอตระหนักถึงภาระอันหนักอึ้งในฐานะเจ้าหญิงของอาณาจักร เธอฝึกฝนเวทมนต์มากมาย โดยเริ่มจากเวทประจำราชวงศ์อย่างการอ่านใจ ซึ่งเป็นเวทมนต์ที่มีประโยชน์มากถ้าใช้กับศัตรู แต่ก็มีความยุ่งยากตรงที่มันดันทำให้รับรู้เรื่องไร้สาระอื่นๆที่อยู่ในหัวเป้าหมายไปด้วย และเธอก็ฝึกเวทมนต์อีกมากมาย จนเรียกได้ว่าเข้าขั้นชำนาญ ถึงขั้นสามารถสร้างวงเวทที่ปลดปล่อยพลังแสงออกมาหมุนรอบตัวได้อย่างบ้าคลั่ง จนสามารถทำให้อากาศรอบๆนั้นสั่นสะเทือน แล้วในวันหนึ่ง ในขณะที่ฝึกฝนเวทเหมือนทุกๆวัน ก็ได้มีผู้มาแจ้งข่าวว่าถึงเวลาแล้ว เวลาแห่งการทดสอบ จอมเวทน้อยได้ถูกพาตัวไปพบกับเด็กสาวรุ่นราวคราวเดียวกัน และหน้าตาเหมือนกับเธอ ใช่แล้ว เธอคนนี้คือพี่น้องฝาแฝดของเธอ Curran ในขณะที่ Pikeru เป็นจอมเวทขาวผู้อ่อนโยน แต่ Curran นั้นกลับตรงข้าม เธอเป็นจอมเวทดำ เวทมนต์ของเธอคือเวทที่สร้างความเจ็บปวด ต่างกับ Pikeru ที่เป็นเวทป้องกันและรักษา ด้วยความต่างกันสุดขั้วทำให้ในสายตาของเธอ Pikeru นั้นคือคู่แข่ง แต่ถึงอย่างนั้นการทดสอบเจ้าหญิงก็ได้เริ่มขึ้นแล้ว สองจอมเวทน้อยต้องร่วมมือกัน เพื่อให้ผ่านมันไปได้ เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าตนเองนั้นคู่ควรกับการเป็นเจ้าหญิงของอาณาจักรเวทมนต์แห่งนี้ ในที่สุด แม้จะไม่ถูกชะตากัน แต่ทั้งสองก็ได้ฝ่าฟันบททดสอบนี้ไปได้อย่างยอดเยี่ยม จากบททดสอบอันยากลำบาก Pikeru นั้นได้เติบโตขึ้น และกลายเป็นเจ้าหญิงผู้ใช้เวทรักษาพันธมิตรและพวกพ้องที่ทรงพลัง แล้วด้วยบุคลิกอันอ่อนโยน ทำให้เธอนั้นถูกกล่าวขวัญในฐานะดาราดัง และผู้คนต่างก็นิยมชมชอบในตัวของเธอ ส่วน Curran ในบททดสอบนี้ทำให้เธอรู้จักการละวางอคติ และเติบโตขึ้นจากการร่วมมือกับ Pikeru จนได้กลายเป็นเจ้าหญิงผู้ใช้เวทสร้างความเจ็บปวดได้ทรงพลังมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม